How much you wanna risk? I'm not looking for somebody with some superhuman gifts, some superhero, some fairy tale.
โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวรถนะครับผมเป็นเวฟร้อยสิบไอตัวเก่า เอส สาม นะครับ ก็เป็นปี สองพันเก้า ครับ ก็เป็นรถของผมเองนะครับคันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูอะไรแต่งกันเลยนะครับ ก็ชิ้นแรกก็จะเป็นฝาครอบโคมไฟนะครับ เป็นเคปล่าลอยน้ำนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะเป็นน็อตพอสนะครับ อันนี้ตัวหนึ่งมันหายครับผม นี่ครับ อันนี้สองตัวนะครับ แล้วก็สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดประมาณแปดตัวได้นะครับ ต่อมาครับผมเป็น อ่า ชิ้นนี้นะครับผมเป็นสีดำนะครับดำเงานะครับ แล้วก็เบาะนะครับ เบาะปาดนะครับ นี่ครับเบาะปาดผ้าเดิมนะครับ นี่ทรงประมาณนี้นะครับ ไว้ล่อสาวนะครับ เออนะก็พูดไปนะครับ <laughs> บางๆเลยนะครับ แล้วก็กันตกเวฟร้อยสิบไอตัวใหม่นะครับ แล้วก็บังโคลนนะครับ เบิกใหม่นะครับ แต่เป็นของเทียมนะครับ นี่นะครับ อันนี้แท้ครับ ใหม่เหมือนกันเบิกใหม่ครับ แต่เป็นแท้ แล้วก็ล้อนะครับ เป็นล้อบันไซนะครับ หนึ่งจุดสี่ ครับ ยาง สี่สิบห้า เก้าสิบ แก้มเตี้ยนะครับ นี่แก้มมันประมาณหนึ่งนิ้วเองเนี่ยนี่ครับนี่ครับล้อก็ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะครับ น็อตนะครับ ตัวละห้าสิบบาทครับ สองตัวนะครับ แล้วก็ขาสตั๊ดนะครับ เวฟร้อยสิบไอตัวใหม่นะครับ นี่ครับ มันจะเป็นแบบโค้งไม่ชนกับท่อนะครับ ถ้าเป็นอันเดิมมันจะชนนะครับ อันนี้ก็เบิกใหม่นะครับ แล้วก็พักเท้านะครับ เป็นพักเท้าชุบนะครับ ซื้อใหม่เหมือนกันนะครับ อีกตัวมันจะเป็นท่อลอดเครื่องนะครับ แล้วก็มาดูฝั่งนี้ครับ สวิงอาร์มนะครับ เป็นอาร์มยืดนะครับ แล้วมาทำเป็นย่นนะครับ แล้วก็งานมือเลยครับผมนี่ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ครอบโซ่นะครับ ก็เป็นเดิมนะครับ แต่พ่นนะครับ นี่นะครับพ่นสีนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นคันเกียร์ชุบเหมือนกันครับ ขาตั้งเดี่ยวชุบนะครับ สเตอร์นะครับ สี่สองศูนย์ นะครับ โซ่นะครับ โซ่สเตอร์นะครับ สี่สองศูนย์ ส่วนสเตอร์ก็ดูเอาเองนะครับ นี่นะครับผม โช้คนะครับ โช้คเดิมนะครับ สีดำนะครับ สปริงดำ โช้คเดิมสปริงดำ นี่ครับ ขอบล้อบันไซประมาณนี้นะครับ สติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์แต่งนะครับ นี่ครับ ไม่ใช่ของเดิมนะครับ เป็นของแต่งนะครับ สั่งจากเว็บเว็บไหนสักอย่างนี่แหละ หรือ Lazada เนี่ยผมก็จำไม่ได้ สั่งมานานแล้วครับ ตั้งแต่เริ่มแต่งรถใหม่ๆนะครับ แล้วก็ชิ้นดำนะครับ ปกติมันเป็นขาวดำนะครับ ชิ้นดำสามร้อยกว่าบาทนะครับ สำหรับใครที่อยากจะไปซื้อนะ แท้เทียมก็ตามราคาครับ น็อตเลดเลดครับ น็อตเลดประมาณนี้เนาะ นี่นะครับ ประมาณนี้เลย ปั๊มติ๊กปั๊มติ๊กเดิมนะครับสเต็ปเครื่องก็อันนี้เดี๋ยวไว้ไล่จบถึงจะมาพูดกันนะครับเดี๋ยวเรือนนะครับเป็นเรือน ซี บี อาร์ นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแท้นะครับ แต่แมปเป็นแมปเทียมนะครับแมปของไทยนะครับ แต่ผมก็จะใส่เป็นแมปเดิมของตัวนี้อยู่นะครับมันใส่กันได้นะครับ บังโคลนหน้าเบิกใหม่นะครับนี่นะครับดูเงาเงาเลยครับผม เพราะว่ามันแต่ก่อนกดบังโคลนครับแล้วมัน เนี่ยตรงนี้มันเป็นรูครับผม <laughs> ผมก็เลยเบิกใหม่นะครับแล้วก็เบิกใหม่นะครับรถมันต่ำมันก็เลยเป็นประมาณนี้นะครับ มันต่ำนะครับมันก็เลย แบบยังไงอะเนี่ยมันจะเป็นแบบชนนะครับ เพราะว่าผมโหลดหน้าประมาณห้านิ้วได้นะครับ ห้าจุดห้า นิ้วตัดแผงคออีกนะครับ เนี่ยครับตัดแผงคอนะครับมันก็เลยแบบมีช่องให้โช้คเด้งประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ เวลาเรานั่งลงนะครับหนึ่งนิ้วถ้าไม่นั่งก็ประมาณสองนิ้วนะครับนี่นี่นะครับบางคนก็เวลานั่งมันจะยุบลงมานะครับ ต่อมาครับฝาเครื่องนะครับฝาเครื่องเป็นฝาเครื่องยิงทรายนะครับ นี่ครับแต่มันก็ยิงมานานแล้วนะมันก็เลยเป็นแบบแบบยังไงเริ่มเก่าแล้วนะครับ น็อตนะครับอันนี้เป็น เบิกใหม่นะครับ แบบไล่รถจนน็อตขาดนะครับเออนะครับแกะเข้าแกะออกนะครับ ต่อมาครับผมน็อตนะครับเป็นน็อตเลสนะครับนี่ครับ แล้วก็ จาน แท้เจาะนะครับครับประมาณนี้นะครับ ทรงรถนะครับประมาณนี้นะครับ นี่นะครับท่อนะครับผมลืมบอกท่อนะครับท่อเป็นท่อJameRacingนะครับ คอไล่นะครับ ประมาณนี้เนาะ นี่นะครับ เสียงท่อนะครับผมขอคลิปนี้ประมาณยี่สิบไลค์นะครับเดี๋ยวผมจะเอาเสียงท่อให้ลงลงให้ดูนะครับ นี่นะครับ ใต้เบาะก็ไม่มีอะไรครับกล่องเดิม ชิ้นนี้ก็เบิกใหม่ครับนี่นะครับแท้นะครับ ชิ้นหน้าก็เบิกใหม่นะครับเพราะว่ามันแตกครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับใต้เบาะไม่มีอะไรมากมาย นี่ครับฝนเริ่มตกแล้วนะครับผม <laughs> โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอยี่สิบไลค์นะครับเดี๋ยวจะเอาเสียงท่อให้ดูนะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับ